ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามช่องสารคดีบ้านนาด้วยนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็พบกับดำอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่องสารคดีบ้านนานะครับวันนี้เจอกันตอน มืดๆนะครับ เวลาประมาณ 18:20 น.นะครับ วันนี้จะพามาดู บอนดำนะครับ Colocasia Black Coral นะครับ ใบเขาจะเป็นดำๆมันๆนะครับทุกคน อันนี้เพิ่ง ซื้อมาใหม่นะครับ แล้วก็ ทำการปลูกนะครับ นี่ ปลูกโดยใช้ ดินโคลนนะครับ ปลูกใส่ใน ตู้ กระจกตู้แก้วนะครับ นี่ เพิ่งปลูกเสร็จนะครับก็มืดพอดีก็เลย ถ่ายตอนนี้เลย มากับความมืดนะครับเขาเป็น <laughs> ดำเลื่อมเชียว ทุกคนดูใบครับ เขาจะเป็นแบบสีดำๆมันๆนะครับ อันนี้ซื้อมาในราคา 1,200 บาทนะครับ เอามาเป็นต้นแม่พันธุ์นะครับ ให้เขา เป็นต้นใหญ่แล้วก็แตกหน่อมาแล้วก็ค่อยขยายพันธุ์เขานะครับ ซื้อมาเป็นแม่พันธุ์นะครับ อันนี้ไปเอาดินโคลนมาจาก ห้วยนะครับห้วยหนองอยู่ท้ายบ้านท้ายหมู่บ้านนะครับ ก็เอามาปลูกเขาเลย ก็จะประมาณนี้ครับพามาชม เล็กๆน้อยๆแม่พันธุ์นะครับ Colocasia Black Coral นะครับ ชื่อของเขา Black Coral ใบก็ดำสวย เราติดตามนะครับถ้าเขา แตกหน่อนะครับเดี๋ยวจะมา ถ่ายคลิป ขยายพันธุ์ให้ดูนะครับ ตัดหน่อให้ดูนะครับ ดูว่าเขาจะ เป็นต้นใหญ่ขนาดไหนนะครับต้นนี้ สำหรับคลิปนี้ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับช่องสารคดีบ้านนานะครับ คลิปนี้ก็พามาดูการปลูกบอน Colocasia Black Coral นะครับ คลิปนี้ก็ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
กดติดตามช่องสารคดีบ้านนาด้วยนะครับ